สวัสดีครับ สวัสดีครับ รายการพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชนะครับ นี่ครับ ผมนำเสนอนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญนะครับเกจิดังนะครับหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่เขาเรียกว่ารุ่นพุทธยันตรีนะครับเห็นไหมครับหลวงปู่ผาดนะครับวัดบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เอาว่าเป็นเกจิชื่อดังเลยนะครับ อายุร้อยสองปีพศสองห้าห้าหกนะ เป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับหรือว่าเนื้อทองเหลืองนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับหรือว่าเนื้อทองผสมนะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับ แบบนี้แท้ดูง่ายนะนะครับ ถือว่าแกะบล็อกได้สวยงามนะครับ เกจิดังไม่แน่นอนนะครับ นั่นก็หมายความว่าท่านนะครับอาจจะตามหาพระนะครับ สายบ้านตัวเองท่านอาจจะตามหาพระที่เคารพศรัทธานะครับวันนี้มีโอกาสแล้วรายการพระแท้ถาดแดง รับประกันยันลูกบวชนะครับ เอามา ให้ท่านบูชาแล้วนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครๆ ไม่ว่าท่านจะเล่นพระเป็นหรือไม่เป็น ไม่ว่าท่านจะเป็นเซียนใหญ่ ไม่ว่าท่านจะเป็นเซียนเล็กนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นข้าราชการ ไม่ว่าท่านจะเป็นพ่อค้าท่านเห็นตัวเลขเดียวกันนะครับ มาตรฐานเดียวกันเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะ ตัวเลขผมขึ้นให้นะครับ ท่านดูแค่สภาพและตัวเลขนะสวยงามมากนะเหรียญนี้นะ นี่เผื่อมีลูกศิษย์ลูกหาตามหาอยู่นะครับ เป็นพระเก็บเลยนะองค์นี้นะ ท่านได้หาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ เมตตามหานิยมจริงๆนะครับ นี่รุ่นนี้แกะบล็อกได้สวยงามจริง ๆ นะครับ โอ้โหครับท่านผู้ชมดูสิครับ ดูด้านหลังเลยครับ นะโมพุทธายะนะครับ มะอะอุนะครับ นี่ครบเลยนะท่านผู้ชม เขียนนะครับ